สวัสดีครับคนกระจายข่าวนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องข่าวการปล่อยวงเงินกู้ 50,000 บาท เพื่อให้นำไปใช้หนี้นอกระบบนะครับซึ่งธนาคารออมสินได้จัดโครงการสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับหลักการก็คือจะปล่อยเงินกู้ปล่อยสินเชื่อให้วงเงินสูงสุด 50,000 บาท สำหรับให้ประชาชนนำไปใช้หนี้นอกระบบนะครับซึ่งท่านสามารถไปติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินในพื้นที่ของท่าน หลักการสำคัญก็คือ เงินที่ปล่อยกู้นี้ ท่านจะต้องนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เกิดจากการประกอบอาชีพหรือการอุปโภคบริโภค แต่ต้องไม่เป็นการนำไปชำระหนี้ในระบบ คือให้กู้สำหรับนำเงินไปจ่ายหนี้นอกระบบเท่านั้น นะครับถ้าเป็นหนี้ในระบบอย่างอื่นก็เป็นวงเงินกู้ในส่วนอื่น ซึ่ง จะให้กู้ตามมูลหนี้นอกระบบจริงและตามความสามารถในการชำระเงินกู้ สูงสุดไม่เกินรายละ 50,000 บาท โดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับร้อยละ 1 ต่อเดือน ถ้ากู้ 50,000 เนี่ยก็ดอกเบี้ย 500 บาทต่อเดือนนะครับร้อยละ 1นะครับ ค่าธรรมเนียมก็คือ100 บาทต่อสัญญา ระยะเวลาในการกู้นะครับชำระคืนในระยะเวลาไม่เกิน5ปี ถ้าคิดกลมๆสมมุติท่านกู้ 50,000 เฉลี่ยปีหนึ่งก็ใช้หนี้คืน 10,000 บาทนะครับรวมดอกเบี้ยด้วยแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งท่านก็จ่ายประมาณ 1,000 กว่าบาทหน่อยๆนะครับสำหรับการใช้ทั้ง คืนเงินต้นและคืนดอกเบี้ย นะครับ รายละเอียดการสมัครนะครับหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้กู้นะครับก็คือ เป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพมีรายได้ อันนี้สำคัญนะครับคือท่านต้องเป็นคนที่ทำงานอยู่มีรายได้ จะทำงานอาชีพอะไรก็ได้ขอให้เป็นอาชีพสุจริตนะครับจะเป็นลูกจ้าง จะอาชีพค้าขายนะครับจะอาชีพ อะไรต่างๆเนี่ยขอให้เป็นผู้ที่มีอาชีพอยู่และเป็นอาชีพสุจริตนะครับสัญชาติไทย อายุครบ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน65ปีนะครับคือถ้าอายุ30 40 50นี่กู้ได้สบายนะครับ มีถิ่นที่อยู่แน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้ อันนี้ก็สำคัญนะครับก็คือสมมติท่าน ขายของอยู่ตรงตลาดนี้นะครับมีที่ประกอบอาชีพชัดเจนหรือว่าเป็นลูกจ้างอยู่ที่โรงงานนี้ที่บริษัทนี้อะไรประมาณนี้นะครับสามารถติดต่อได้ และเป็นผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบนะครับสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้จากธนาคาร ก็คือท่านต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนว่าท่านนั้นเป็นหนี้นอกระบบด้วยนะครับเพราะว่าเงินกู้ 50,000 บาทนี้เป็นเงินพิเศษสำหรับการช่วยเหลือประชาชนให้มีเงินนำไปใช้หนี้นอกระบบ นะครับซึ่งหลักประกันนะครับเงินกู้เนี่ยก็ ทางบรรษัทสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.จะเป็นหลักประกันเงินกู้ให้นะครับก็คือท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆเดี๋ยวไปลงทะเบียนกับธนาคารออมสินแล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อทางบสย.เนี่ยมาเป็นหลักประกันเงินกู้ให้กับท่านนะครับไม่ต้องนำบุคคลอื่นไปค้ำใดๆนะครับเดี๋ยวทางหน่วยงานภาครัฐก็จะช่วยเหลือในส่วนนี้ ทีนี้ถ้าท่านสนใจที่จะกู้ตามนี้นะครับก็ขอเชิญไปติดต่อที่ธนาคารออมสินในพื้นที่ของท่านนะครับพร้อมกับนำเอกสารนะครับในการยื่นลงทะเบียนขอกู้นะครับก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้ และผู้ค้ำประกันนะครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าต้องใช้ผู้ค้ำประกันด้วยนะฮะตอนแรกบอกว่าหลักประกันเงินกู้เนี่ยให้บสย.แต่ว่าเอกสารเนี่ยต้องใช้เอกสารทั้ง ผู้กู้และผู้ค้ำประกันด้วยนะครับแบบนี้ตอนแรกแสดงว่าผมเข้าใจผิดหมายความว่าต้องมีผู้ค้ำประกันด้วยนะครับ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพสมุดบัญชีเงินฝากหรือว่าสลิปเงินเดือนถ้ามีนะครับคือถ้าเกิดบางท่านเนี่ยถ้าท่านเป็นพ่อค้าแม่ขายขายของออนไลน์หรือว่าขายของตามตลาดนัดต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดท่านมีการทำบัญชีเองอย่างง่ายเนี่ยว่าวันนี้ขายได้วันนี้ขายได้500วันนี้ขายได้800นะซื้อของไป 400อะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ในการประกอบการยื่นกู้ได้นะครับคือเข้าใจเนี่ยว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ทำบัญชีที่แบบโอ้โหเป็นเหมือนบริษัทอะไรเพราะว่าเราค้าขายเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้ามีรายการรายรับรายจ่ายประจำวันเนี่ยให้พอเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยเนี่ยว่ามีเงินเข้าเงินออกนะก็สามารถเป็นหลักประกันสำคัญในการยื่นขอกู้ได้ หรือว่าถ้าเกิดท่านเป็นลูกจ้างของหน่วยงานหรือว่าบริษัทโรงงานต่างๆเนี่ยก็นำสลิปเงินเดือนนะครับที่มีการโอนเงินเข้าให้กับท่านในสมุดบัญชีไปประกอบการยื่นกู้ได้นะครับเพราะว่าหลักการสำคัญของโครงการนี้ก็คือปล่อยกู้ให้กับคนที่มีงานทำ ทำงานอะไรก็ได้นะฮะแต่ต้องเป็นงานสุจริตเพื่อที่จะนำเงินในส่วนนี้ไปใช้หนี้นอกระบบให้กับท่าน นะครับแล้วก็มีเอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามีนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆทำเองก็ได้นะครับมีการบันทึกหลักฐานการใช้จ่ายเงินประจำวันแบบคร่าวๆไม่จำเป็นต้องแบบละเอียดยิบทุกอย่างนะฮะเอาแบบหลักๆวันนี้ ลงทุนไปเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ มีรูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพอันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าขายของอยู่ที่ไหนนะหรือว่าทำงานอยู่โรงงานอะไรเนี่ยนะก็ถ่ายรูปประกอบไปด้วยว่า ถ่ายรูปตอนท่านกำลังทำงานอยู่สมมติ ทำงานอยู่ในโรงงานเนี่ยก็ให้เพื่อนถ่ายให้กำลังทำงานยืนยันว่ามีตัวตนอยู่จริงทำงานอยู่จริงที่นี่ตามที่แจ้งไว้ถ้าขายของอยู่หรือว่าขายของออนไลน์เนี่ยก็ให้เพื่อนถ่ายรูปประกอบการประกอบอาชีพร้านค้าขายของนะครับหรือว่าขายของออนไลน์ก็ถ่ายที่บ้านได้ว่าเนี่ยขายของออนไลน์เนี่ยมีของอยู่บ้านนะ เวลาคน สั่งมาก็ไปส่งของอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อยืนยันตัวตนว่าท่านมีการประกอบอาชีพจริงนะครับ และในกรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันก็ให้นำสำเนาหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกันไปด้วยนะครับคือถ้าเกิดท่านมีเอกสารที่จะค้ำประกันในการกู้ซึ่งก็จะทำให้ท่านเนี่ยกู้ได้สะดวกคล่องตัวมากขึ้นก็นำสำเนาหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกันไปด้วยนะครับก็ถือว่านี่เป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับสำหรับโครงการ ที่ทางธนาคารออมสินนะครับออกเงินกู้นะครับเขาเรียกว่าสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับ โดยสรุปก็คือท่านที่สนใจจะกู้เงินนะครับได้วงเงินสูงสุดก็คือ 50,000 บาทนะครับคิดดอกเบี้ย1% ต่อปีนะครับ ผ่อนชำระเงินกู้ได้สูงสุดก็คือ5ปีนะครับแล้วก็นำเงินไปใช้ในการจ่ายหนี้นอกระบบนะครับก็เชิญไปติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินที่อยู่ใกล้บ้านของท่านครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ